สวัสดีครับผมวันนี้พบกับผมอีกแล้วครับบินครับวันนี้ผมพามาชมครับรถวิ่งแค่ 9,000 โลครับ Revo 2.4 ปี 19 ตัว E ครับพัดครับผมพามาดูตัวรถข้างในครับ ข้างในเบาะได้เบาะเป็นเบาะผ้านะครับเลขไมล์ 9,000 ผมบอกเลยเจ้าของมือเดียวครับเจ้าของเป็นผู้หญิงครับไม่ได้ใช้รถเลยครับคันนี้เป็นตัวแคปเปิดได้ครับผมโหสวยๆเนียนๆได้ body เดิมทั้งคันไม่ต้องห่วงพามาดู liner ข้างหลังครับ liner แทบไม่ได้ใช้เลยดูครับ สวยๆเนียนๆรถเข้ามาใหม่ยังไม่ได้ล้างยังไม่อะไรเลยครับให้ลูกค้าได้เห็นสภาพเดิมๆเลยครับว่ารถสวยขนาดนี้พร้อมล้างตั้งเลยครับ ราคาเปิดไว้ไม่แรงครับ489ครับผมถ้าใครสนใจรีบติดต่อเข้ามาครับรถสวยๆไมล์ 9,000 ย้ำกันอีกทีครับว่าไมล์ 9,000 ครับเดี๋ยวผมทิ้งเบอร์ติดต่อไว้ให้ครับข้างล่างวันนี้ก็สวัสดีครับ